Các bạn hãy đăng kí cho kênh Để không bỏ lỡ những video hấp ในแฮงพันล้านมาตายเอาเนยโอ้บ้าผมไปเห็นแลบ่ไปยูไปยูคนมาหันมาหักพอแค่มาหันมาแม่พนังใชเ่าหน่อยลกาบลูนะรกูจ้า

เดี๋ยวใ่เพิ่มปลายจ้งน้อยหน่อมั้งเฮ้ยนะฮานังห้อไปถือที่เนีบบ้้วินบ่อทามห้อไปถือที่เนี้ยกินมือฮะ เราอดเราเดดเลยพีเราดีดออกแกงดมากเขาล้มข้าอาะพี่วลาที่แหลกว่าสิขุนเพืองเยาได้จังสิมมกเพื่องอร่อยกว่นไปเก่เียวเดียวกันแล้วแต่สริงด้เอามาก้าเอาน้ำมาไม่ยิ้มาจริงสิม่ย่าพึ่นนั่งะรนี่พี่กัพี่นี่มาพี่กพี่นะมน มักดํามามักด่ห่วงคิดกอยอทงกุลอยู่ได้างกุศลยแล้วคือเยียบจังเลจังมันลอยไม่ให้ยางหล่อให้ยังหมอนว่าเอาหมอนออกจากหันว่าสัดตัวมาเห้ยางหมอนแล้วนั่าเขาเพิ่มว่าเอาหลังหมอนเพิ่มาลอิสิงวาีหลังด่ามันนัง่เอาเสียผ้าไปตอกเจากระตาออกคนออกเที่จะขี้หงนา่งคนออกไปเลยเฮา จะว้างว่าเลยี่าาดาั้งดีดีเ้ยมีเฮ็ดคนจะเล่าไปละกูเซนได้มากดเอาไปนได้มากมือนสองกับสองสองกับสองไม่ค้ายเบ้ยแม่คายกันเย้าเเฮ็ดหขาวมันมันมันเป็นเฮ็ด้ายขาวเลยแงมันแหงซื้อมาเป็นเฮ็ดแงมันเฮ็ด้ายขาวอมอะไรก็เจ้งวอสะสมอันก็ได้ก็ได้อันนได้แล้วนี่เพื่อนยบอล มาจะกี่ไปเทาไรกันขุนังสารนังพัชชามีอุนังสารนังพัชามีทำแบ่งันแบ่งกันเน้อเขินๆาเหน่อกันก็เบื่อยแข่งกานแบ่งกันเท่ามาเฮ้าแบ่งกันกันแบ่งเงินแบ่งกันเนอะบิดทุกคนเลย กูนี่เอาบไ,ได้เงินนี่ทล้ม่งเงินลอยเลยแล้ว <laughs> ม,ม,ม,ม่เอ้ไปไดอ่ดสิเอาแล้วนี่เอาได้วนี่เงินนี่เนาะเอาค่นข้งของบันเนี้